เดี๋ยว นี่ ยังไงล่ะ กล่องสีนี้สีขาวนะครับ โอเค 361 361 Future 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 มาแกะกล่องกันนะครับ กล่องก็สวยนะ สีขาวแล้วก็เป็น สีเงินทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆครับ 361 ประเทศจีนนะครับ โอเค เรามาแกะกล่องมาดูซิ รุ่นนี้ ชื่อว่า Furious Future Furious Future 361 Future is yet to come เปิดมาดู นี่เปิดอย่างนี้มาเลย Future is yet to come โอ้โห อลังการจริงเลย นี่ผมว่าแพคเกจจิ้งจีนนี่ก็ไม่ธรรมดานะ เพื่อนนะ คิดงงไหม พอเปิดมาปุ๊บก็จะเจอแบบอันนี้อีกอันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบพลาสติกอ่ะนี่เปิดนี่แกะมา โอ้ย เยอะเหลือเกินโอ้โหพอเปิดมันก็เจอตัวแล้วนะครับละคู่นี้ครับเพื่อนๆครับ 361 361 degree นะครับ Furious Future ผมต้องตั้งชื่อตั้งสติในการเรียกชื่อดี Furious Future ดูหนึ่งรอบแกะกล่องรอรีวิวกันนะครับ เดี๋ยวยังไม่รีวิวนะวันนี้เดี๋ยวแกะกันมาดูก่อนเฉยๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ ดูหน้าตาซะก่อน โอเคนะครับ Design for Future by 361 เดี๋ยว หรืออุปกรณ์โอเค เราชั่งน้ำหนักก่อนเลยดีไหมเราอยากรู้นะว่าคู่นี้มันหนักเท่าไหร่นะครับคู่นี้มันเป็นรองเท้าตัวท็อปที่สุดของ 361 degree แล้ว ที่เพิ่งวางขายไม่นานนี่เองครับ ขายเมื่อวันก่อน เดี๋ยว ดูน้ำหนักนิดนึง แป๊บนึงนะเพื่อนๆนะ นี่มีใครซื้อแล้วบ้าง จาก 7,000 กว่าบาท ใส่โค้ดลดไปลดมาเหลือ 4,000 โอเค คู่นี้อยู่ที่ประมาณ 236 กรัมในขนาด 10 US นะครับ ในขนาด 10 US นะครับ ดูลักษณะของโฟม ดูหน้าตรงหน้าตามันหน่อย เดี๋ยวผมลองสวมเลยแล้วกันเนอะ คู่นี้ผมสั่งมา 43 ยูโรป 275 275 นะครับ เหลือพอดี 9.5 US 43.5 43 275 9.5 US ปกติผมใส่ 10 US นะครับ 28 เซน คู่นี้ 9.5 US แล้วก็ 275 ถ้าเพื่อนๆคนไหนสั่งก็สั่งได้ ผมใส่แล้วโอเคพอดีเลย แต่เดี๋ยวต้องไปลองวิ่งดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมาตามกันในคลิปหน้าแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างคู่นี้ Furious Future จาก 361 degree ครับ